What
โหแล้วมาเกิดตรงนี้
แล้วไหนพี่ฟุกอะ
พี่เอกผมถามหน่อย
ว่าไงเพื่อน
ห่านนักสืบเนี่ยมันจำเป็นในพวกเราไหมพี่
จำเป็นพี่
เดี๋ยวเจมก็โดนยิงหรอก
อยากโดนหิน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 
พี่เคยเล่นอยู่พี่สืบแล้วพี่ชนะเกมได้ด้วยตอนนั้นน่ะจำได้ปะ
อ๋อพี่เอาไว้พี่เกมนะ
เผ็ดไหมพริกเกมน่ะ เอางูแป๊บ
ไม่ลอง
โหหัวไหล่
เผ็ดไหม
พริกเกม
เอาเดี๋ยวพี่ไม่ตายแล้ว
อ้าวรู้เรื่องนะ
เฮ้ยเอฟค่า หินอยากโดนหินอยากโดนหินอยากโดนหิน
พี่เจมส์จะโหวตใครพี่จัดไปผมตาม
ชื่อนะเจม
ผมตามพี่นะผมบอกแค่นี้
แล้วโหวตกันเลยเหรอ
โหวตกันเลยเหรอโหวตใครอ่ะ
ไม่เมื่อกี้คือชัดมากเลยนะ จัดเลย
ใช่เอฟมันชัดขนาดนั้น
ชัดเลยน้องพีเนี่ยดูแล เดี๋ยวกายโหวตคุณทำไมเนี่ย
<laughs> อะไรวะทุกคนจิ้ม ไอ้จิ้มคนละโหวตได้ไงอ่ะเกิดขึ้นยากมากอันนี้เหลือเชื่อ
ไอ้เจมเอาเวลาโหวตมากดกู
ไม่ถ้ากูไปโหวตคนอื่นคนอื่นก็ไป
เกือบ อะฮะ
พี่เป็นนินจา
โอเค โอเค ได้
เดี๋ยวพี่ทำเป็นว่าไปเห็นในอำเภอ กูยังไม่ทันได้ ไป
quest แม่งจะเสร็จเมื่อไหร่วะเนี่ย แล้ว ภาพมันอย่างปั่นเลยภาพเป็นตัวพี่เต้นั่งแบบเป่าอย่างเงี้ย
กายว่าไงตบตุ่มมามีอะไร
อ๋อ ผม
โหวตเลยแล้วกัน
ดูกายพยายามชวนคุยเพื่อแบบกลบพิรุธตัวเอง
ใช่ใช่ผมมีพิรุธมากเลยพี่แต่อย่าโหวตผมเลยขอเล่นเดี๋ยวขอเล่นก่อนใจเย็นๆ
ตาที่แล้วน้องพีโดโด้ก็เล่นแบบนี้เลยเล่นแบบเดียวกันเลยดูดิ
ใช่หรออันนี้ก็พี่เต้หรอ
ไม่จาเนี่ยแล้วรอคนโหวตออก
skip ได้ไหม
น้องพีนะ
สามคนนี้ skip ได้ไหมผมขอร้อง
โหวตน้องพีนะ
ผมอันตรายอ่ะ
น้องพี
skip ไปก็ไม่รอดหรอกนาย
skip ได้ไหมผมเผื่อรอดเผื่อรอดแต่ผมไม่รู้
อันนี้พี่บอกใจตรงๆพี่ skip มีสีฟ้าแน่นอน
โอเคผม skip ด้วย
กายเคลียร์ใจพี่เอกยัง
พี่เอกไม่แค้นผมหรอกใช่ไหมพี่ชาย เมื่อกี้ผม
กายหรอกรอบนี้
ผมจิ้มเล่นพี่ ผมแค่แบบอยากรู้ว่าใครอยู่
โหวตเต้รอด
คนในใจคือใครโอ้แคบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่บอกใจตรงๆพี่ skip มีสีฟ้าแน่นอน
แล้วพี่เต้โหวตตัวเองอะนะ
skip วะ
พี่เต้เป็นโดโด้อ๋อ
เต้เป็นโดโด้
เหมือนจะโป๊ะว่ะเหมือนจะโป๊ะ
โป๊ะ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  โอ้แม่งมีสีโอ้ โอ้มีสีมีสี
อุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรครับพี่ต้นเหรอ
โดนหินทับแน่เลย
ไม่อ๋อมันคือเสียงปิดประตูพี่ประตูปิดประตูปิด อยู่ด้วยกันไว้พี่
ไม่
กระดิ่งอยู่นี่กระดิ่งอยู่นี่
พี่เป็นนักสืบเลย
พี่เจบอกผมอีกแล้ว
สรุปแล้วเต้ไม่ใช่โดโด้ว่ะเพราะว่าน้องพีเดินมาจิ้มน้องทั้งคู่เลย
หายคู่เลย
มันเป็นไปไม่ได้
หนึ่งในพวกเรา
เต้มันข้าม
หนึ่งในพวกเราเป็นเป็ด
ไม่หรือเต้เป็น sheriff
ไม่ใช่เมื่อกี้
คือเกิดอะไรขึ้นคือพี่เต้กับน้องพีเหรอ
เหมือนเต้จะจุดโคมไฟอยู่แล้วน้องพีเดินมาตะกิดหลังเต้เป็นแบบเด้งคู่อ่ะซึมลงไปนอนอ่ะมีคนโดนหินทับแน่เลยมีคนโดนหินทับ
จุดไฟให้
ไฟ ไม่รู้ใครสะกิดใครแต่ว่า แต่คือที่พี่จะบอกคือพี่เต้ไม่ใช่โดโด้
สะกิด
เพราะถ้า
เต้กำลังคบเพลิงอยู่
สะกิดสะกิดสะกิด
อุ้ย
เอ้า
พี่เจมส์
อ้าว
กายแกทำทำไมเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวกูกดพูดอยู่เพื่อนกูจะยิงยังไง
รุดอะ ชัดเลยอุ้ย
เอาอุ้ย
เดี๋ยวพี่เบิร์ดสงสัยอะไรผมอะพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดเล่นเงียบๆแต่โหวต
ผมแค่เห็นเหตุการณ์
ฆ่าคนเดียวจบแล้วดิ
ผมได้ใจ
เรารวมกลุ่มกันดีกว่า
เรารวมกลุ่ม
กายโดนแน่
พี่ จะมาพูดอย่างนี้กับผมไม่ได้
บอกเลยว่าโดน
Live ที่แล้วผมไม่ได้เล่นเลยผมยังไม่ติดใจใครเลยนะ
ห้องบัส
ตาเอไอ้นักสืบ โอเค เยบิโก
ใช่
ใครอยากรู้มาหาผมใครอยากรู้ตามผมมา
ไปด้วย
ไปด้วย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
คือ ผมอะ เป็นแค่นั้น
โอเค ตาละลองตองแตง
เราลองแบบว่าเราลองแบบเปิดใจกันปะสี่คนเนี้ยแบบ บอกโลจริงเลย
อยู่ด้วยกันโอเค
ได้ผมไม่เคยโกหกอยู่แล้ว
ผมนักสืบ
ผมมั่นใจเลยว่า
ผมนักสืบ
คนที่เดินตามผมมาคือแบบ สามคนนี้คือคนดี
ออร่าจับอ่ะใช่ผมว่านักสืบ
ผมเป็น Canadian
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดถ้าโกหกต้องเนียนมากๆเลยนะพี่
ต้องเนียนมากๆนะพี่เพราะว่านี่คือการจับเฮ้ยเดี๋ยวแพตตี้เป็นคนโยนแพตตี้เป็นคนโยน
พี่ที่พี่เห็น
น่าจะเป็นแพตตี้เพราะแพตตี้
ไปเช็คศพก่อนไปเช็คศพ
แพตตี้มาแล้วก็ไป
เอ้า
อุ้ย
พี่เบิร์ดบอกว่าระเบิดไม่ได้อยู่กับฉันระเบิดไม่อยู่กับฉันแล้วพี่เบิร์ดก็ระเบิดตาย What
โคแคบความหมั่นเคี้ยวเป็นเหตุเมื่อกี้
ระเบิดมาใส่ผมพี่กายบอก
ใช่คิดว่าน่าจะเป็นแพตตี้เพราะว่าเป็นแพตตี้ที่วิ่งมาแล้วก็วิ่งไปไม่พูดจาหรือเปล่า
ทำ quest
มี quest อะไรตรงนั้นตรงนั้นไม่มี quest ไม่ใช่เหรอตรงที่
มีตรงกลางมี
อ๋อแต่ตรงที่ขึ้นมาไม่มีใช่ไหม
ไม่เชื่อใจ
มาฟังเฉยๆใช่ไหม
ใช่มาแวะดูว่ามีใครบ้าง
โอเค
เออว่ะเมื่อกี้มีคุณฟุกนะที่เดินมาปาดแล้วโยนระเบิดใส่อ่ะ
ผมเรียกแทนนี่แล้วแทนนี่ไม่มาผมก็เลยยืนรออยู่ข้างล่างครับสุดหล่อ
หมดไปแล้วเหมือนกันว่ะ
แพตตี้เป็นคนเอาระเบิดมาใส่ผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวผมตาย
เป็นไปได้
แล้วพี่ก็เอามาใส่พี่เบิร์ดเหรอ
ใช่คือ
ไม่รู้ผมนัวตรงนั้นไม่รู้โดนใคร
เฮ้ยเดี๋ยวใคร
พี่ฟุกโหวตผมเนี่ยสีขึ้นเนี่ย
5.2 คะแนน
5.2 คะแนน
ออกคะแนนมันตรงกันด้วยเหรอพี่เสมในจังหวะอย่างนี้พี่ควรเปิด beat ที่สุดแล้วให้พี่เอกโชว์สัก4 บาร์
จะให้พี่เปิด beat ตอนเนี้ยพี่ยังไม่ได้เปิด stream เลยพี่เข้ามาคุยปั๊บยัดพี่
หุย
ไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
ผมจุดเอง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 
อยู่ใกล้กันไว้อยู่ใกล้กันไว้อยู่ใกล้กันไว้
จุดเดี๋ยวกู Canadian ไอ้เบสกูเป็น Canadian
ผมตั้ง
เอาละ
เอาละเอาละ
ผมมาสำหรับกงแปดตั้มปันที่โรงเรียน
ผมอะโอ้ what the fuck อันนี้เหมือนจะระเบิดกันเองอะ
จุดไม้ขีดสวยครับ
เหมือนเขาจะระเบิดกันเองอะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฟุ๊กเป็นนินจาพี่เอกไป report พี่เอกบริสุทธิ์ผมเป็นนักสืบ
คุณฟุ๊กเป็นนินจา
ไปไหน
คุณเป็นนินจา
ไม่ได้เป็นนินจาคุณเอก
นินจาจริงคุณฟุ๊กเป็นนินจา
อะไรนินจาคืออะไรอะไรคือนินจา
คุณฟุ๊กเป็น
หยุด
นินจาบอกเลย
หยุดอยู่ตรงนั้นพี่ฟุ๊กเป็นนินจาแล้วโป๊ะแตกออกมา
พี่งง
ฆ่าแบบสองแบบสองใจอ่ะ
<laughs> แล้วผมน่ะเป็นนักสืบยังไงล่ะขยับแว่นก่อนหนึ่งทีพี่ฟุ๊กคุณโดนจับกุมข้อหา double kill ครับแต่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 เฮ้ยแต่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 เออ
ผมไม่รู้เลยครับว่าเขาเป็น sheriff หรือเปล่าผมร้องเพลงอยู่ผมน่ะอัตเปอร์เซ็นต์ดัมแบรดอยู่อย่างนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
สุดเลยปาดแปรสองศพเดมซันแปด
ผมอะ
ผมพูดจริง
ผมอะ
โอ้ชิเอ๊ะโอพี่เบสเป็นโดโด้เหรอ
เดี๋ยวไอ้เบสโหวตตัวเอง
มา
ไอ้เบสไม่มีงานไอ้เบส
ไม่
เย้
ผมอะ
ผมน่ะ
อุ้ยพี่เอกไหนบอกพี่เป็น Canadian อันนั้นมันเซเลบ แล้วพี่บอกเปิดใจ
ใช้โล
กายยิง
พี่ดูกูไม่ได้ใช้โลอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้เปิดใจจริง
ก็ไม่ได้ใช้
ตกพื้นน่ะหนู
เอ้าเป็ดกี่คนวะ
เลยครับ
ตรงนี้ทุกคน
สบายเลย
อันนี้พี่เอกบังคับเกิดกลาง
อุ้ยอ๋อมันขึ้นบนหัวด้วยเหรอพี่แล้วผมขโมยได้ไหมฮะ
ไปไหนพี่
ทีนี้จะขโมยอะไร
ไม่ไปหรอก
เวทหานะทันนี้ทำได้เหรอ
เข้าไม่ได้เหรอ Why อ๋อตรงนี้มันไม่ใช่เหรออ๋อหรือผมเข้าไม่อ๋ออาชีพผมเข้าไม่ได้โถ่เป็นเป็ดเสียชาติเกิด
ส่งซิกอะไร
เฮ้ยเนี่ยกายเนี่ย
ฮะอะไรพี่
กายได้เป็นอีกแล้วเหรอ
เป็นอะไรเป็นอะไรพี่เจมส์ผมอะ
โอเคโอเคพี่เจมส์รู้กันรู้กัน
พูดได้เลยเหรอ
รู้กันนะรู้กัน
รู้กันอะไร
รู้
ไม่แล้วเส้นนี้เดินออกมาจากเงามืด
<laughs>